ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องเซียนหรั่ง เดอะมูฟวี่ ตอนแหล่งเพื่อนรักมานะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีนะแน่นอนตลกแน่นะฮะถ้าคุณเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะคุณตลกแน่ๆนะฮะเซียนหรั่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆนะเป็นหนังที่ย่อยง่ายดูง่ายนะเป็นหนังที่เบาสมองอ่ะเข้าไปถอดสมองกับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรับประกันเลยว่าคุณผ่อนคลายคุณคลายเครียดแน่นอนนะฮะและก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนื้อเรื่องหรือความรู้สึกหลังดูกันเนี่ยผมอยากจะขอแสดงความดีใจกับผู้กำกับหนังเรื่องนี้แล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะฮะเพราะว่าในตอนที่ผมไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะขอบอกเลยว่าคนเต็มโรงเลยฮะโอ้โหน่าดีใจแทนมากนะและคนเต็มโรงไม่พอนะตอนที่หนังดำเนินเรื่องไปเนี่ยมันจะมีเรื่องราวใช่ป่ะเออหนังก็ดำเนินไปพอถึงฉากขำฉากอะไรเงี้ยโอ้โหขำลั่นโรงเลยอะนะแล้วแบบมันตลกจริงๆนะตลกมากด้วยแค่คำพูดในกลุ่มเพื่อนที่แบบเขาพูดแซวกันพูดหยอกล้ออะไรกันประมาณเนี้ยตรงนี้เนี่ยนะฮะมันคือเสน่ห์ในการดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้นะผมมองนะเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้บ่าวไทยบ้านนะว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงเขาอยู่กันยังไงนะซึ่งตัวหนังเนี่ยเขาก็พยายามจะถ่ายทอดให้เราได้เห็นว่าผู้บ่าวไทยบ้านอายุเกือบจะสามสิบปีที่แบบเหมือนจะไม่มีอนาคตเนี่ยแต่ลึกๆแล้วเนี่ยพวกเขามีอะไรที่เหนือกว่านั้นนะซึ่งก็คือความรักระหว่างเพื่อนกับเพื่อนด้วยกันคืองี้ฮะเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิวบิวเนี่ยเหมือนแบบกำลังจะตาบอดเหมือนมีอาการข้างเคียงมาแล้วนะและผนวกกับประสบอุบัติเหตุอืมมันก็เลยแบบทำให้บิวเนี่ยกำลังจะตาบอดในเร็ววันที่จะถึงนี้อะไรประมาณนี้นี่แหละหมอเขาวินิจฉัยนะซึ่งสาเหตุก็มาจากการดื่มดื่มเหล้าเยอะด้วยอะไรเงี้ยฮะทีนี้บิวเนี่ยเขาก็เลยแบบเหมือนว่าอยากจะไปเห็นทะเลสักครั้งในชีวิตก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะตาบอดมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาฮะที่กลุ่มเพื่อนเนี่ยจะต้องช่วยกันคิดหาวิธีว่าเฮ้ยพวกเราแบบอยู่กันแบบเนี้ยไปหาขโมยเป็ดขโมยไก่ของเขามากินไปวันๆซื้อเหล้าแลกเหล้าไปวันเงี้ยเราไม่มีรายได้เว้ยแล้วเราจะหาเงินเพื่อที่จะพาเพื่อนบิวเนี่ยไปดูทะเลได้ยังไงเงี้ยมันก็เลยแบบเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมานะเกิดเป็นวิธีการต่างๆคนนั้นก็คิดหาวิธีนี้คนนี้ก็คิดหาวิธีนั้นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งต่างคนต่างคิดมันก็แบบมีแต่วิธีการหาเงินแปลกๆอ่ะมีแต่วิธีการหาเงินแบบฮาๆที่เราจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้นะที่ตัวหนังเนี่ยพยายามจะสื่อพยายามจะเล่าให้กับพวกเราได้เห็นได้ฟังนะฮะซึ่งผมมองว่าตรงนี้นี่แหละมันคือเสน่ห์ในการเล่าเรื่องนะดูๆไปเนี่ยผมแทบไม่เบื่อเลยเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยมันจะหาเงินยังไงเพื่อที่จะทันการอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าบิวเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าเขาจะตาบอดในวันวันไหนแต่กำลังจะตาบอดในเร็ววันที่จะถึงนี้ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าบิวและเพื่อนๆจะไปดูทะเลได้ทันไหมตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเข้าไปรับชมกันเองในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูหนังเรื่องนี้และกำลังจะตัดสินใจเข้าไปดูนะผมขอบอกเลยว่าสนุกฮะเพื่อนๆเป็นหนังที่ย่อยง่ายดูง่ายแล้วก็ตลกแน่นอนนะแต่ว่าในความตลกเนี่ยแน่นอนครับผมเดาไม่ผิดเลยมันจะมี ฉากเล่นกับอารมณ์อยู่นะฉากเล่นกับความรู้สึกมีฉากดราม่าที่เพื่อนกับเพื่อนเนี่ยแสดงความรักต่อกันและกันอะไรประมาณนี้มันมีฉากซึ้งๆอยู่นะเพื่อนๆที่ตัวนักแสดงเองเนี่ยผมว่าก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะก็แสดงดีนะเออถือว่าแสดงดีเลยเรื่องนักแสดงเนี่ยผมผมให้ผ่านนะเออนักแสดงทุกคนแสดงดีฮะแสดงได้ลื่นไหลดีมากแล้วมันก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ฉากนี่นะที่ผมรู้สึกแบบชอบรู้สึกว่ามันฮาดีมันฮามากนะเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ spoil นะเพื่อนๆฉากที่ผมกำลังจะพูดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ spoil นะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยปิดช่วงนี้ไปก่อนนะฮะมันจะมีฉากหนึ่งประมาณ สองสาม ฉากนี่แหละที่ผมรู้สึกชอบรู้สึกว่ามันฮามากเลยนะคือฉากตอนที่ไปหลงอยู่ที่เชียงใหม่อ่ะคือเดินทางไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าตั้ง จี พี เอส ผิดที่ location ผิดที่เอาง่ายๆปักหมุดผิดที่จะไปทะเลกันดันไปโผล่ที่เชียงใหม่ซะอย่างนั้นแล้วทีนี้ก็แบบไม่รู้จะทำอะไรกันดีอ่ะก็เลยแบบตัดสินใจไปไปเที่ยวกันเออไปตืดกันอ่ะไปร้องคาราโอเกะกันแล้วทีนี้มันจะมีไอ้รุ่นพี่คนหนึ่ง <laughs> ตอนเมาเนี่ยอีกคนนึงนะแต่ตอนไม่เมาเนี่ยอีกคนนึงตอนไม่เมาเนี่ยจะแบบเฮ้ยแบบมองโลกในแง่ดีเข้าไปนะบอกน้องๆนะเราจะต้องมองโลกในแง่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนดีอ่ะเป็นคนแบบสายธรรมะธรรมโมอะไรประมาณนี้แต่พอเหล้าเข้าปากแล้วโอ้โห เรื่องอย่างฮาด่าคนนั้นทีด่าคนนี้ทีด่าผู้สาวทีโอ้โหโคตรมั่วนะเนี่ยอันนี้คือฉากหนึ่งที่ผมโคตรชอบแกเลยนะพี่คนนี้นะและต่อมาก็ไอฉากตอนที่กำลังจะเดินทางไปทะเลกันแต่ว่าไปไปนอนพักที่ระหว่างทางนะฮะไปนอนพักที่ศาลาศาลาหนึ่งก็ตังหมดไม่มีตังแล้วอืมไม่มีตังจะกินข้าวกันไม่รู้จะทำยังไงแต่เผอิญมีผ้าเหลืองติดรถมาด้วยก็เลยจับเพื่อนคนนึงในกลุ่มอ่ะเออน่าจะชื่อก๊อฟนะก๊อฟบริการนะฉายาเขาก๊อฟบริการหมอนี่ไม่ไม่ค่อยพูดหรอกนะไม่ค่อยพูดจับบวชเลย <laughs> จับบวชเพื่อที่ว่าจะให้ก๊อฟเนี่ยไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตไปหาของกินมาให้เพื่อนๆกินประทังหิวอะไรประมาณเนี้ยแต่เผอิญว่าหลังจากที่บวชก๊อฟเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> พระปลอมใช่ไหม <laughs> เออบวชก๊อฟเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาบิณฑบาตมันไม่ใช่นี่สิฮะมันบ่ายสองแล้วไงประเด็นเนี่ยเออมันก็แบบฮาตรงเนี้ยแล้วทีนี้ผนวกกับว่าใครนะแบบไปหว่านแหได้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะก๊อฟบวชโกนหัวแล้วไม่มีความหมายเลยอะไรประมาณนี้เออมันมันก็ฮาตรงนี้แหละและสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากนะคะแนนผมจะให้ง่ายๆนะเพราะว่าหนังเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนผมมองว่ามันเป็นหนังที่ดูง่ายย่อยง่ายสนุกตลกแน่นอนแล้วก็มีฉากซึ้งๆสอดแทรกเข้ามาด้วยในตอนช่วงแบบสุดท้ายอะไรประมาณนี้ผมว่ามันก็ลงตัวดีมันเป็นหนังที่ดูง่ายๆนะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังที่แปดเต็มสิบคะแนนก็แล้วกันครับเพราะว่าผมชอบไงเออมันตลกตลกทั้งเรื่องเลยคือแบบขำทั้งเรื่องนะขำทั้งเรื่องจริงๆมันเป็นหนังที่ดูง่ายอย่างที่ผมบอกกันแหละถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะผมรับรองเลยว่าไม่เสียดายตังค์แน่นอนฮะถ้าคนไหนเครียดแล้วเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะรับรองคุณหายเครียดแน่ๆรับประกันนะฮะ